<coughs> ร้อนแทบแย่ครับเนาะโอ้ยน้ำแก้ผมก็เบิดอ่ะยังไงก็สามหลังนี่เขาเรียกว่าสามคันจะได้จะโดนไหมรุ้นนะครับเนาะอย่าลืมก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ อ่านี่ครับหลังที่สองเมื่อกี้หลังแรกผมเสียบไว้นะครับเนาะเมื่อกี้มันดินอ่ามันมันเขาเรียกว่าปลามันสวบนะครับเนาะสวบกุ๊บกับกุ๊บกึบนะครับเนาะ แล้วมันก็แล้วมันก็ไปครับมันรอให้อยากแล้วมันก็จากไปครับนะ อ่ะ นั่นครับนั่น แล้วผมจะเดินไปดูเออมันถึงแล้วครับ อ่ะเราไปดูเข็นคันโกงๆนะครับเนาะจะได้จะโดน นั่งอ่ะโดนครับโดนโดนแล้วครับนั่นนั่น นั่งโอ้หลุดแล้วครับ โอ้ผมพยายามไว้ผลอ่ะ ดูยังไงไม่รู้ครับเนาะ โอ้หลุดแล้วครับหลุดแล้ว โอ้ โอ้ยผมมาไปครับเสียใจเถอะวะ ไม่ใช่แล้วแหละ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  นั่งอ่าหนึ่งเมล็ดครับนั่นละเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> มาเธอดูกันรอหากินกับบ้านเบิดบ้านก็ว่าเป็นข่อยนี่ละ เธอเป็นเด็กครับนะโอ้ยหนึ่งเมล็ดถ้าชอบปลาช่อนนามีเกล็ดโมตรงนี้นี่นี่นี่ถ้าชอบปลาช่อนนาตัวใหญ่มีไข่สองใบด้วยไม่มีเกล็ดโมกับหนูครับหัวจากโปนะครับไม่ได้กินเนี่ย <laughs> โอเคนะครับภารกิจแรก จบครับเนาะ